หลายคนคงมีเหตุผลในตัวเองที่เลือกดูคลิปนี้ คุณกำลังถูกใครทำร้ายอยู่หรือเปล่า ครอบครัวไม่ใช่ที่ปลอดภัยของคุณใช่ไหม หรือคุณกำลังมองหาพลังบางอย่างจากความเย็นชาที่ความอบอุ่นในตัวคุณนั้นให้ไม่ได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนๆก็ตาม การเย็นชานั้นถ้าเราทำมากเกินไป สุดท้ายเราก็คงจะไม่เหลือใคร แต่บางสถานการณ์หรือบางคนก็ทำให้เรานั้นจำเป็นต้องสร้างนิสัยเย็นชาเพื่อปกป้องตัวเราเอง แต่ได้โปรดจงจำไว้ว่ามันมีบางสิ่งที่เกิดมาเพื่อคุณเสมอ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณไม่จำเป็นต้องเย็นชากับทุกคนในชีวิต และสำหรับคลิปนี้เอง เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับวิธีการสร้างนิสัยเย็นชา หนึ่ง มองโลกในแง่ร้าย ถ้าคุณเป็นคนที่เย็นชาแล้ว น้ำย่อมมีอยู่แค่ครึ่งแก้วเสมอ ลองนึกภาพตัวของคุณกำลังเดินอยู่บนทางเท้า แล้วมีรถขับเข้ามาด้วยความเร็วสูง จนทำให้น้ำสกปรกที่ขังอยู่พื้นนั้นกระเด็นขึ้นมาใส่คุณ คุณจะว่ายังไง แต่ที่แน่ๆ คนเย็นชาคงจะไม่พูดว่า ไม่เป็นไรหรอก พอดีว่าภรรยาเขาคงจะหิวข้าวอยู่ เขาเลยต้องรีบไป หรือทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ ไม่เลย คำตอบที่ควรจะถูกต้องก็คือ การจ้องแบบจะกินเลือดและกินเนื้อ แล้วพูดว่า ฉันขอให้รถแกเบรกแตก วิจารณ์คนรอบข้าง อย่าชมใคร ถ้ามีใครถามคุณว่าชอบผลงานของเขาไหม ให้เบนสายตาไปทางอื่น แล้วเปลี่ยนเรื่อง สอง คุณเต็มใจจะทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น เวลาที่คุณไม่ยิ้ม ไม่ถามคำถามใคร หรือแสดงอารมณ์เชิงบวก ก็มีโอกาสที่คนอื่นจะเจ็บปวดสูง นั่นเป็นราคาที่คุณต้องจ่ายสำหรับการเป็นคนเย็นชา ระงับความรู้สึกที่อยากจะขอโทษ หรือปลอบใจเวลาที่คุณรู้สึกว่าคนอื่นเจ็บปวด หรือไม่พอใจ ถ้ามีใครเดินเข้ามาถามคุณว่าทำไมคุณถึงหยาบคายนัก ให้จ้องหน้าเขาหรือเธออย่างเย็นชา และพูดว่าคุณไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ ถ้ามีใครแสดงความรู้สึกเศร้าหรือโกรธให้พูดว่าขอโทษแล้วกันที่ทำให้ไม่พอใจ แล้วหันหลังไปทำธุระของตัวเองต่อ การพูดแบบไม่ได้รู้สึกขอโทษจริงๆนั้น เป็นวิธีแสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเย็นชา ระวังว่าจะแสดงท่าทีเย็นชากับคนอื่นมากเกินไป เพราะว่ามีบางงานวิจัยกล่าวไว้ว่าคนที่ขับไล่ไสส่งคนอื่นอาจรู้สึกเศร้าพอๆกับคนที่โดนขับไล่เสียเอง สาม อย่าแสดงความตื่นเต้น เวลาที่คนอื่นตื่นเต้นเรื่องการแข่งขันหรืออะไรสักอย่างที่กำลังจะเข้ามาถึง ให้บอกว่ามันก็เป็นแค่เกม และมีแต่จะทำให้เสียเวลาเปล่าๆ จะแสดงความตื่นเต้นเรื่องวันหยุดและวันเกิดด้วย ให้มองว่าทุกวันมันก็แค่วันธรรมดาเกิดขึ้นและก็ดับไปเสมอ สี่ อย่าสละเวลาช่วยคนอื่น ผู้หญิงที่เดินอยู่บนถนนคนนั้นเขาทำของที่ซื้อจากตลาดมาหล่นหมดเลยเหรอ เดินข้ามถนนแล้วมองไปทางอื่น หรือไม่ก็เดินผ่านเธอไปเลย ถ้าสิ่งแรกที่คุณคิดว่าเวลาที่มีใครมาขอความช่วยเหลือจากคุณคือ อ้าว แล้วทำไมต้องช่วยด้วยล่ะ ก็อย่าช่วย อย่าถามตัวเองอีกที และอย่าให้ความรู้สึกมามีผลต่อพฤติกรรมของคุณในฐานะคนเย็นชา ความเห็นอกเห็นใจและความเมตตาเป็นสิ่งที่คุณไม่คู่ควรอยู่แล้วหากใจเย็นชา ห้า เลือกคนที่คุณไว้ใจ อย่าเย็นชากับครอบครัวและเพื่อนบางคนหากพวกเขายังดูแลและสร้างความอบอุ่นให้กับคุณ พวกเขาสมควรได้รับสิ่งเดียวกันตอบแทน การเย็นชาใส่คนในครอบครัวและเพื่อนๆมีแต่จะทำให้คุณรู้สึกเปล่าเปลี่ยว การแสดงพฤติกรรมเย็นชาใส่คนอื่น มักจะทำให้คุณมีศัตรูอยู่บ้าง ผลที่ตามมาก็คือจะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่คุณไว้ใจได้ คนที่คุณไว้ใจได้จริงๆ ก็คือคนที่เข้าใจว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนเย็นชาอย่างที่แสดงออกหากพวกเขาถูกคุณเย็นชาใส่มาหลายปี เป็นไปได้ว่าสุดท้ายแล้ว นอกจากคุณเองก็จะไม่มีใครอยากพูดกับคุณอีกเลย สำหรับใครที่อยากจะเย็นชาให้ได้นั้น ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คนเรานั้นต้องผ่านช่วงเวลาที่มีทั้งดีและร้ายในชีวิตได้โปรดอย่ายอมแพ้ อย่ายอมให้บางคนหรือบางสิ่งทำร้ายเรานะครับ และสำหรับคลิปนี้เอง ผมก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ